ออกไป
บอกใจตัวเองดังๆให้มันลืมสักทีก็รู้มันนานเกินไปที่ยังคงรักเธอทุกทุกคืนในฝันก็ยังคงละเมอคิดไปเองว่าเธออยู่ตรงนี้เรื่องร้ายๆที่เธอทำตั้งมากมายแต่ทำไมใจไม่รู้จักจำเอาแต่คิดซ้ำๆถึงวันที่ดี
สวัสดีค่ะ สวัสดี FC คุยเรื่องดาวเข้าเรื่องดวง วันนี้เปิดมาด้วยเพลงออกไปของน้องพิมรี่พาย พี่เป็นแฟนคลับเขานะ พี่ตามเขามาตั้งแต่เขายังไม่ดังเลย คือพี่เข้าไปดูคลิปเขาเนี่ยนะ ไม่ได้ดูว่าเขาด่าหรือเขาขายของ แต่พี่ดูบุคลิกเขา ดูกัดของเขา ดูว่าเขาเรียกอะไรอ่ะ ดู body language เขาดูคำพูดมันเราไม่ได้ดูว่าเขาขายอะไรอะไรยังไงหรอก เราดูว่าเด็กคนนี้เก่ง เขาเป็นคนที่มี talent มาก ก็เลยติดตามผลงานเขามาตลอด แล้วที่มาใช้คลิปเพลงออกไป ซึ่งเป็นเพลงเกี่ยวกับความรักเนี่ยนะคะ เพราะว่าคลิปนี้เป็นคลิป EP พิเศษอีกเหมือนกันของความรักของทั้ง 12 ราศีนะพูดยาวไปนิดหนึ่ง <coughs> ในช่วงเดือนสิงหาคมเนี่ย ความที่ดวงดาวเข้ามารวมตัวกันอยู่ในภพราศี1ราศีเนี่ยเยอะมาก มันก็จะมีผลหลายๆอย่างนะคะ ทีนี้ก่อนอื่นเราจะพูดถึงเรื่องความรักนะ เพลงพิมรี่พายที่เขาบอกออกไปก็หมายความว่าโอเค ชีวิตเขาก็เขาเรียกอะไรผิดหวังใช่ไหมคะ คนเราอะดวงความรักทำไมคนชอบถามว่าผิดหวังผิดหวังผิดทำไมถึงผิดหวังอ่ะผิดหวังเพราะอะไรชะตาฟ้าลิขิตพี่จะมาบอกได้นะว่าอันนี้คือรูปภาพของตำแหน่งดาวเสาร์ทั้ง5ตำแหน่ง ดูให้ดีๆนะคะ ทุกราศีเลยที่พี่พูดถึงเนี่ย ใครก็ตามที่มีดาวเสาร์อยู่ในลักษณะแบบนี้นะคะ คือ นับจากลัคนาไปยังภพที่7ถ้าเจ้าเรือนเป็น คุณสมบัติมีคุณเป็นประเป็นนิจเป็นอริเป็นมรณะเป็นวินาศ อันนี้เขาแปลว่าดวงอาภัพรัก ไร้คู่ คู่ไม่เป็นหนึ่งตัวเองไม่เป็นหนึ่งหรือดวงภรรยาน้อยนะคะ อันเนี้ยทุกคนจะได้เข้าใจในชะตาชีวิตตัวเอง ถ้าเราเข้าใจว่าเราเป็นหนึ่งไม่ได้ เรายอมเป็นสองไหมถ้าเรายอมเป็นสอง เราก็จะมีความสุขในสถานภาพของเราแต่ด้วยศีลธรรมจรรยาบรรณ หรืออะไรก็ตาม อันนั้นเป็นเรื่องของแต่ละคนที่จะคิดวิเคราะห์เอานะคะอันนี้พี่พูด ถึงลักษณะดาวเฉยๆก่อน เราก็จะมาเข้าเรื่องกันเลย ของชาวราศีมิถุน ทำไมถึงต้องเริ่มส่วนมากจะเริ่มนะมิถุนกันกรกฎ พิจิก พวกนี้เขาเป็นเจ้าพ่อเจ้าแม่ของพวกเกี่ยวกับเรื่องความรัก นะคะพวกนี้รักซ้อนซ่อนเงื่อนรักถูกทอดทิ้งรักไม่ประสบความสำเร็จอะไรพวกนี้หลายๆอย่าง ชาวราศีมิถุน ในเดือนสิงหาคมเป็นเดือนที่เขาตกภพสหัชชะเป็นภพที่3ของลัคนาเขาเป็นภพที่เกี่ยวกับสังคมนะคะ คนรอบข้างคนรอบตัว นะคะเอาเรามาพูดถึงคนโสดก่อนเลยนะคนโสดเนี่ย คุณ ที่เป็นคนหนุ่มคนสาว ที่อาจจะเพิ่งปลูกต้นรักกันมาเมื่อได้ไม่นานช่วงเดือนนี้อาจจะมีเกิดการ ระแวง นะคะระแวงแล้วก็อาจจะมีกรณีเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดเช่น คุณอาจจะจีบกันอยู่นะแล้วก็ ไปด้วยกันกับเพื่อน แล้วตัวเองคุณเนี่ยไม่กล้าจีบ ไม่ว่าผู้หญิงหรือผู้ชายไม่กล้าจีบเขาพอไม่กล้าจีบคุณก็ให้เพื่อนช่วยจีบปรากฏว่าเพื่อนคุณเนี่ยในใจลึกๆก็ดันแอบ ชอบคนคนเดียวกันพอแอบชอบคนเดียวกันเนี่ยเวลาที่ไปคุยใช่ไหมเพื่อนก็อาจจะไปเป็นคู่แข่งโดยปริยายแทนที่เขาจะไปให้ข้อมูลดีๆของคุณเขาก็อาจจะไปให้ข้อมูลดีๆของเขาเอง นะมันจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะใครที่มีประเด็นแบบนี้ก็ให้ระวังจีบเองได้ก็จีบนะคะไม่ต้องไปพึ่งพาอาศัยคนอื่นเขาเพราะเพื่อนเจ้ากรรมดันไปเป็นแม่สื่อให้กับตัวเขาเองดังนั้นก็คือเตือนคนโสดเอาไว้เลยในช่วงเนี้ยคันเขาเรียกอะไรถ้าจะคิด สานสัมพันธ์ใหม่ๆเลยก็ ยังไงก็ตามชาวราศีมิถุนน่ะก็ยังแนะนำให้เป็นครึ่งปีหลังก็คือหลังจากเดือนกันยายนไปแล้วดาวให้ดาวความรักเดินเสถียรเดินเรียบร้อยเดินดีก่อน เนาะเดินดีก่อน คู่ของ ชาวราศีมิถุนนะถ้าคุณเจอแล้วไปจีบนะให้ดูนะจะเป็นคนลักษณะตัวเล็กบาง สูงโปร่งผิวขาวนะคะแต่ว่าไม่ได้สูงมากแบบโย่งไม่ใช่นะคือสูงโปร่งรูปร่างก็ประมาณ100ไม่เกิน165ประมาณนี้นะคะวงหน้ารูปไข่ อาจจะมี แผลเป็นมีไฝหรือมีตำหนิอยู่ตรงหน้าผาก นี่บอกให้ถึงขนาดนี้เลยนะบอกนะแล้วก็ ถามว่าถ้าได้เกิดไปเจอ ชอบแล้วเนี่ยก็อย่าพึ่ง เขาเรียกว่าอย่าพึ่งตัดสินใจอะไรลงไปอย่าพึ่งทำให้มันเป็นอ g e n d a รอให้พ้นเดือนกันยาไปก่อนก็เหมือนกับเราดูใจเขาดูใจเราไปก่อนว่าไปกันได้ไหมนะคะดูจังหวะดาวด้วยเพราะว่า <coughs> เดือนสิงหาเนี่ยถึงดาวพุธเขาจะได้ตำแหน่งราชาโชคนะคะแล้วเป็นเกษตรด้วยแต่ว่า มันจะมีเรื่อง การสื่อสารการเดินทางที่โดดเด่น นะคะ ดังนั้นเนี่ย ดูแล้วมันก็อาจจะ ดูว่าน่าจะไปในทิศทางของการ งานซะมากกว่า นะคะ คุณอะ ถ้ารักใครชอบใครพูดได้เองจีบได้เองเลยนะเพราะว่าช่วงนี้ปากดีพูดอะไรใครก็ฟังไม่ว่าจะเจ้านายคนรัก พวกพ้องหรือแม้กระทั่งสังคมที่คุณไปเจอเขาใหม่ๆคุณพูดอะไรคนก็เป็นที่นิยมชมชอบ นะคะเพียงแต่ว่าอย่าให้คนอื่นไปเป็น ตัวแทนหรือเป็นสื่อให้อันนี้ไม่ดีเพราะว่าดาวของ เพื่อนที่จะเป็นตัวแทนหรืออะไรให้คุณเนี่ย มันไม่ให้คุณกับคุณทีนี้มาดูคนมีคู่เนี่ย ดาวความรักมันเดินถอยหลังอยู่แล้วใช่ไหมคะเรารู้อยู่แล้วชาวราศีมิถุนเนี่ยเดินถอยหลังมา นานละนะคะพบสุภะความหวานก็น้อยลง นะคะดาวพุธเนี่ยในวันที่5สิงหาคมมันจะมาได้ตำแหน่งดี นะคะ แล้วก็ประกอบกับวันที่17นะ17สิงหาคมเนี่ยดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวคู่มิตรใหญ่ กับ ดาวความรักของคุณเนี่ยนะเขาจะโดดเด่นมาเล็งมันก็ ถึงแม้ว่าดาวพฤหัสดาวของเราจะเดินถอยหลังเนาะจะเดินถอยหลังแต่ว่าด้วยเขาเป็นคู่มิตรกันเขาก็จะให้คุณมากกว่าอย่างที่บอกว่าแสงของดาว อาทิตย์ก็จะส่งไปถึงดาวพฤหัสก็ทำให้มีความรุ่งเรืองขึ้น ได้อย่างน้อยก็ 50% ในเรื่องของคนมีคู่นะอันนี้พูดถึงประเด็นคนมีคู่นะคะแล้วก็จะมีเรื่องดีๆเกี่ยวกับการพากันช่วยกันทำมาหากินช่วยกันคิดช่วยกันทำ คนข้างกายนะของชาวราศีเมถุนน่ะ ที่ดีเป็นที่ปรึกษา เป็นที่สบายอกสบายใจนะคะคุณมีเขาเนี่ยดีกว่าไม่มีนะคะแล้วถึงแม้มันจะไม่หวาน ไม่มีความเป็นโรแมนติกอยู่เลยอะไรก็ตามเนี่ยนะมันก็จะเป็นลักษณะแบบคล่องคอคล่องใจ แปลว่าอะไรแปลว่าชาวราศี มิถุนเนี่ยเดือนสิงหาคมเนี่ย มุ่งเรื่องการงานการเงินเนี่ยดีที่สุดหลังเดือนธันวาไปแล้วค่อยเริ่มตั้งต้นที่จะ คิด สานสัมพันธ์กับใครบางคนแต่พูดตรงๆนะ มิถุนเนี่ย2 ปีครึ่งเนี่ย ให้เอางานเอาเงินเอาตำแหน่งนะ อย่าเพิ่งไปคิดเรื่องความรักเพราะความราศีมิถุนเนี่ยไม่ขาดรักหรอกค่ะไม่ต้องห่วง นะยกเว้นราศีเมถุน คนใดที่มีดาวเสาร์อยู่ใน5ตำแหน่งแล้วก็ในภพที่เป็น อริปัตตนิอนิปะ วินาศ มรณะ หรือเป็นนิจแก่ดวงชะตาอันนั้น ก็ต้องให้พึงระวังว่าชีวิตรักเราจะมีอุปสรรคไม่สมหวังผิดหวังคาดหวังอะไรไม่ได้ เรารู้ดาวนะคะเราจะสามารถตั้งสติแล้ววางแผนชีวิตรักเราได้เหมือนกัน นะคะชะตาฟ้าลิขิตก็จริงอยู่แต่ถ้าเรารู้เราสามารถที่จะ เดินไปในทิศทางที่สวยงาม และผิดหวังให้น้อยที่สุดผิดพลาดให้น้อยที่สุด นะคะไม่ต้องมาร้องเพลงของพิมรี่พาย ออกไป
มันก็นานแล้วนะที่เธอออกจากชีวิตฉันไป
เธอจากไป ชีวิตฉันไป
แต่ทำไมไม่ไปจากใจสักที
แต่ทำไมต้องมาจากใจสักที
ยิ่งมาวนเวียนให้คิดถึง
เวียนให้คิดถึง
ยังตราตรึงอยู่ในนี้
ทุกวันนี้
ในความทรงจำที่ไม่เคยหายไป
หายไป
ทำหมดแล้วไม่ว่าทางไหนเพื่อลบภาพเธอแต่สมอง
เห็นไหมคะ เขาเรียกอะไรอ่ะ วันนี้ก็ฝากชาวราศีมิถุนให้ได้ข้อคิดเกี่ยวกับเรื่องความรัก ของเดือนสิงหาคมถามว่าทำไมจะต้องมาอัปเดตทุกเดือนทุกเดือนความรักมัน ก็เคลื่อนไหวเหมือนกับหัวใจเราเหมือนกันนะคะวันนี้ไปก่อนขอบคุณ FC ที่ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะขอให้โชคดีบ๊ายบาย